ก่อนไม่ไม่ไม่เชื่อว่า Blogger จะมีความสามารถขนาดนี้ แรกทำ Blog เนี่ยก็คิดว่า การสื่อสารมันน่าจะอยู่ในแวดวงของสื่อมวลชน แต่ตอนนี้ความคิดต้องเปลี่ยนเลย ต้องมีการปฏิวัติความคิดใหม่เลย เพราะว่า Blogger สามารถที่จะสื่อในในสิ่งที่เขาสนใจและถนัดเนี่ยบางในบางเรื่องเนี่ยทำได้ดีกว่าสื่อมวลชนที่ที่เป็นมืออาชีพนะรู้ลึกกว่ามาก แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในในเรื่องของ คอนเทนต์เมื่อกี้เมื่อกี้น้องแชมป์บอกว่าคอนเทนต์มีความลุ่มลึก ผมคิดว่าอันนี้จริงนะถ้าเกิดว่าบางบางเรื่องที่ที่เขียนในเชิงที่เกี่ยวข้องกับความถนัดของของ Blogger เนี่ยอย่างเช่นเอามันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคมือเท้ามือมือเท้าปากใช่ไหมครับแล้วมี Blogger เราที่เป็นคนเป็นแพทย์หรือเป็นหมอหรือว่าคนที่อยู่ในวงการแล้วเขียนออกมาเนี่ยจะละเอียดมากเพราะจะคอยตามอ่านกันเลยว่าจะเขียนในแง่มุมไหนแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์หรือมีอิทธิพลกับกับ แบบคนคนที่อยู่ในสังคมอย่างเราเนี่ยต้องปรับตัวอะไรบ้างอันนี้ละเอียดมากแล้วก็แล้วก็เร็วด้วย แล้วก็มีคอมเมนต์ถามถามถามไถ่อะไรกันได้เลยแล้วเขาก็จะตอบออกมาซึ่งแบบเออมันเร็วมากเลยนะ
คือบางคนเนี่ยเชื่อ Blogger มากกว่าเชื่อกระทรวงสาธารณสุขแถลงอีกนะ
เอ่ออันนี้อันนี้คือคือคือความเป็นหมอเขาเนี่ยจะเป็นจิตสาธารณะที่จะเขียนก่อนว่าวิธีการป้องกันป้องกันโรคหรือว่าในเบื้องต้นเนี่ยทำยังไงอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากอีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดก็คือว่า
นะฮะเนี่ยนะฮะ ครับ
เรื่องของ ความคิดการแสดงความคิดเห็นหรือวุฒิภาวะเนี่ยผมว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ย ดีขึ้นอย่างมากแล้วก็เรื่องดราม่าเนี่ยมีน้อยลงนะผมว่าแรกๆเนี่ยนะเออ
ยังไงครับพี่
ดราม่าก็คือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องส่วนตัว
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องประเด็นทางสังคมการเมืองนี่ถือเป็นเรื่องปกติ
ครับ
แต่ว่าความคิดเห็น ในเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมว่าเกือบเป็นในใน Oknation เกือบเป็นศูนย์แล้วนะไม่มีแล้วนะ ผมเข้าใจว่าทั้งสอง Blog แล้วก็อื่นๆเนี่ย คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็คือแต่ละคนมุ่งมั่นที่จะที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาคือคือ Blogger มันเหมือนกับจะมีแฟนคลับอยู่ในตัว
อืม
เออมันต้องพัฒนาคุณภาพแล้วก็เวลาเขียนออกไปเนี่ยจะมีแฟนคลับเข้ามาอ่านรอว่าเออเมื่อไหร่คุณจะเขียนถ้าหายไปอาทิตย์นึงไปทำอะไรอยู่ทำไมไม่เขียนรออ่านอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อเปล่าครับผมไปเที่ยวมาเดี๋ยวจะเขียนเรื่องให้อ่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันมันพัฒนาไปถึงขั้นที่บอกว่าเอ่อ ใน Oknation เราเนี่ยเป็น Blog ที่ที่เราเอ่อ ให้ความสำคัญเรื่องของเอ่อ Citizen Reporter เพราะนั้นเนี่ยเวลามีเหตุการณ์เอ่อ ภัยธรรมชาติหรือเหตุอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ย Oknation จะเป็นอันแรกๆที่จะมีเรื่องเรื่องพวกนี้ออกมาโดยเอ่อเป็นเรื่องของจิตวิญญาณของ Blogger ที่เขาคิดว่าเรื่องที่เขาเขียนหรือว่าสิ่งที่เขาโพสต์ลงไปในใน Blog เนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นเรื่องที่สมควรเผยแพร่ประชาชนได้รับทราบเป็นการเตือนภัยอะไรต่างๆนานาครับอันนี้ถ้าเป็น
ครับ
Blogger Oknation อาจจะรู้จักราศีสไล